เคอร์ทิสตื่นแล้วเหรอ เออ เคอร์ทิส
บนตัวของเสี่ยวปายมีแต่กลิ่นของเขาเต็มไปหมดเลย
เออ เคอร์ทิส
ไปไหนมาล่ะ
เออ ป่าหินยักษ์น่ะ
ถ้าเป็นที่นั่นแล้วก็ก็ดีหน่อย ถ้าหากว่าเสี่ยวปายตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ ที่แท้ซิงซิงก็ถูกรังแกแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ เขามีสิทธิ์อะไร
เออ เป็นอะไรไปเหรอ คนกันเองทั้งนั้นนะ อย่าลงไม้ลงมือกันเลยนะ
ถ้าพวกเจ้าจะสู้กันแล้วก็ออกไปสู้กันทางด้านนอก อย่าทำให้บ้านรก ที่แท้ซิงซิงก็ใส่ใจเจ้างูบ้านี่อยู่เหรอ เสื้อผ้าเจ้าหายไปอย่างนั้นเหรอ
เออ คือว่า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวข้าจะไปหาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เจ้า
นี่คือชุดที่เคอร์ทิสทำให้ฉันเอง ฉันใส่แบบนี้ เขาจะดีใจไหมนะ
ซิงซิง เจ้าไม่มีเสื้อผ้าชุดใหม่เหรอ
มัว เสื้อผ้าที่ใหม่ที่สุดปลิวหายไปแล้ว และก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นด้วย ก็เลยไม่ทันได้ทำชุดใหม่นะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวข้าจะทำชุดใหม่ให้เจ้าเอง ชุดแบบนี้เหมาะกับซิงซิงมากกว่า ดูดีกว่าหนังงูเน่าๆนั่นอีก ซิงซิง นั่งตรงนี้นะ
เคอร์ทิสยังโกรธอยู่อีกเหรอ
ซิงซิง กินเนื้อเยอะๆนะ
ขอบคุณนะ
ทำไมถึงเป็นชุดนี้ล่ะ ชอบหรือเปล่า
อืม เคอร์ทิส เจ้าก็ลองชิมดูสิ
เสี่ยวปายรู้ว่าข้าไม่ชอบกินอาหารรสจัด ก็เลยใช้ใบผักม้วนเนื้อไว้ถึงให้ข้าเหรอ เจ้ากินเถอะนะ กินเนื้อให้เยอะๆหน่อย
อืม เยอะเกินไปแล้วนะ เอ๊ะ อาหารมันร้อนเกินไป ให้มัวทำเถอะนะ แย่แล้วแย่แล้ว จะสู้กันแล้วเหรอ
ค่อยๆกินนะ น้ำอุ่นที่ใช้อาบน้ำต้องรออีกหน่อย
เออ วันนี้ไม่อาบแล้วล่ะ
ทำไมเหรอ ซิงซิงจะต้องอาบน้ำทุกวันนี่นะ
อาบที่แม่น้ำตอนที่กลับบ้านแล้ว
คงเป็นมัวสินะ เหนื่อยมากไหม กลับไปพักผ่อนที่ห้องเถอะนะ
ข้ารู้ว่าเจ้าดีที่สุดแล้ว ข้ากินอิ่มแล้วล่ะนะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย แน่นท้องไปหมดเลยนั่นเนี่ย
บังเอิญจังเลยนะ
บังเอิญอะไรเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอกนะ
เจ้าหมายถึงเสื้อผ้าชุดนี้น่ะเหรอ ดีจังเลย ในที่สุดเคอร์ทิสก็ยิ้มแล้ว ใช้เวลาตอนที่ยังไม่หนาวนี่แหละนะ ข้าจะนอนกับเจ้า ขยับไปหน่อยสิ ข้าจะนอนตรงกลาง เคอร์ทิสเป็นคนที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องยากกว่าสำหรับพวกเขาที่จะยอมให้คู่ครองของตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นมากกว่าผู้ชายยุคใหม่
นอนเถอะนะ
เจ้าก็นอนเถอะนะ ข้าอยากกอดเจ้า เคอร์ทิส เราย้ายออกไปกันเถอะนะ ต่อไปเมื่อแก่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เกาะร้าง หรือสถานที่ที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และไม่มีศัตรูตามธรรมชาติเถอะนะ
คิดอะไรอยู่เนี่ย ไม่มีสถานที่แบบนั้นหรอกนะ ไม่ย้ายหรอก
ทำไมจะไม่มีล่ะ ตอนที่เพิ่งรู้จักเจ้า เจ้าก็ชอบพูดว่าจะพาข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนไม่ใช่เหรอ
ข้าหมายความว่าในโลกนี้ไม่มีสถานที่ที่ปลอดภัย งูไม่มีอายุขัยยาวนาน และตอนแรกข้าก็ไม่ได้คิดเผื่อระยะยาวด้วย
อะไรคือมีอายุขัยไม่ยืนยาวเหรอ
เพราะถ้าคู่ครองตายก็จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน
นั่นหมายความว่างูที่เป็นสัตว์เลือดเย็นและไร้หัวใจเหล่านั้นตายเพราะความรักจริงๆเหรอ
มีอันตรายอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ที่ไหนมีสิ่งมีชีวิตมากมาย อันตรายก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก มีเพียงในเผ่าเท่านั้นที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
เป็นไปได้ยังไง
รีบนอนเถอะนะ ซิงซิงก็คลอดอันอันให้ข้าแล้วนี่นะ ข้ายังจะหวังอะไรอีกล่ะ ข้าจะทำเสื้อผ้าให้ซิงซิงเยอะๆเลย และทำให้นางมีความสุขมากกว่านี้